สวัสดีค่ะ คลิป คนที่คบคิดอย่างไรกับเรานะคะ ครั้งนี้ก็จะมาเป็นไพ่ Chariot นะคะ เอ่อเอกสารที่ประกอบในการบรรยายก็จะเป็นไพ่ชุด Old English นะคะสำหรับไพ่ Chariot เนี่ยก็จะมีหลายๆคนสงสัยว่าแบบอืมเขาจริงใจกับเราไหม คือครูเจอในแต่ละตำราเนี่ยต้องบอกว่า เออโดยส่วนใหญ่อะก็จะบ่งบอกถึงในลักษณะของ ความลุยความรุนแรงประมาณว่าถ้าเขาชอบเราเขาจะลุยมาจีบเลย ซึ่งตรงนี้ก็จริงค่ะ ดังนั้นในลักษณะของ การสังเกตไพ่ใบนี้ก็คือว่าถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับเรา ถ้าถามว่าเอ๊ะเขารักเราไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกว่าถ้าคบกันแล้วนะ ถ้าเขาตัดสินใจคบแล้ว ซึ่งก็คือแสดงว่าเขาจริงจัง แต่ถ้าอยู่ในช่วงเริ่มคบแล้วเขาไปไปมามานั่นแสดงว่าเขาก็จะ ลองใจเราเรื่อยเปื่อย ซึ่งก็ถือว่าจะเสียเวลา